ไปที่โปรแกรมพิมพ์งาน Microsoft Word นะครับ Microsoft Word เปิดเอกสารใหม่ขึ้นมาครับ พิมพ์ตามครู ขนาดเท่าไหร่ เอาสัก 24 แล้วกัน ตามจอเนี่ยแหละ เอาไว้ตรงกลางนะครับ ไว้ตรงกลาง ลากคอมแล้วทำยังไงนะครับ ไว้ตรงกลาง ได้หรือยังครับ เอารูปใส่ไปที่คำสั่งไหนครับ แทรกรูปภาพใช่ไหม จากอุปกรณ์นี้ เห็นรูปตัวเองไหมครับ การย่อขยายรูปภาพย่อยังไง เห็นตรงมุมไหมครับ มุมมันมีอะไรอยู่ มีวงกลมนะครับ เวลาที่คุณครูเอาเมาส์ไปชี้นะครับ จากวงกลมจะกลายเป็นลูกศรขึ้นลงนะครับ ก็คือให้ดึงขึ้นดึงลงนะครับ มันก็จะลดขนาดในลักษณะทะแยงนะครับ เอาลงย่อเข้ามาสิครับ สักครึ่งหนึ่งนี่ อ้าว นี่ เห็นไหม ย่อมาสักครึ่งหนึ่ง ย่อ ใครย่อได้แล้วครับ ครูก็อยากได้เฉพาะส่วนนะครับ เฉพาะส่วนนี้ นี่ครูจะเอาเฉพาะหน้าคนเนี่ยนะครับ เอาเฉพาะหน้าคน เพราะบางทีอาจจะติดคนอื่นที่เราไม่ต้องการ อาจจะไปติดประตูติดหน้าต่างใช่ไหมนะครับ หรือติดเพื่อนเราหน้าตาขี้เหร่นะครับ แล้วก็จะตัดออก กดแล้วมันจะมีข้างบนน่ะนะครับ เราก็จะไปในส่วนของแท็บเครื่องมือรูปภาพนะครับ ใครเห็นคำว่า crop ตัด ครอบตัดเหมือน crop ตัด แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียก crop ตัด ใครเห็นครับ พอกดปั๊บ จากอะไรวงกลมสีขาวจะมีอะไรขึ้นมาเนี่ย สีอะไร สีดำนะครับ เราขยับเอาเฉพาะส่วนที่เราจะเอาสิมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เลื่อนเอาลองเลื่อนเข้านะครับครูจะเลื่อนเอาเฉพาะส่วนที่เราจะเอา นี่เห็นไหมมันจะเป็นดำๆได้ เห็นไหมเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป แล้วกดปุ่ม enter นะครับ เห็นไหมนี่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 จ้าบอฮะ <laughs> อ้าวลองเอียงๆหน่อย อ้าวเอียงแล้ว เอียงสักหน่อยหนึ่ง